ไว้วัน คือเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ตบมือ เอาละดวงใจ อย่าได้ลงกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกันนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงให้สัญญา ไม่ฟังกายจะสั่นเพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา ช่วยร้องหน่อยครับแต่เวลาคุณครูด้วยครับต้องมาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกันเพราะเรามั่นในสัญญา ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฟันฝ่า
ใจเราถึงกัน ร่วมทางไม่ร้างไกล ไม่มั่น
ขุนเขาไม่อาจขวางสายแผนเพียงทำได้ความหวังยังผิวตายเราตายไม่เสมอชีวิตที่ผ่านพ้นมีลบย่อมมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนหนึ่ง สองอัปปอมีใครตามหาเบอร์โทรไหมมันเมื่อคืน รู้ว่ารู้ว่ามีสาวๆเนี่ยไปหาที่นอนด้วย เอออ่ะพร้อมพร้อมไหมลูกครูตั้งท่าแล้ว คุณครูโยนด้วยนะลูกอ่ะคุณครูโยนด้วยนะครับขอให้
พ่อค่ะพ่อ ได้รับทราบค่ะพ่อ
โอเคหนึ่งสองพ่อแม่ใครยังไม่มามีไหม นายสแตมโยนก่อนแล้วเธอไม่ฟังคำสั่งครูเลย นี่เห็นไหมการรับฟังคำสั่งเนี่ยไม่ฟัง พ่อแม่ใครยังไม่มามีไหม คุณครูก็จะให้อยู่ตรงนี้แหละ ครับตั้งท่าแล้วหนึ่งสองพรุ่งนี้มาโรงเรียนนะครับ ไม่ได้หยุดนะ พรุ่งนี้มาโรงเรียนตามปกติไปแล้วหนึ่งสองสาม